สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ
ดึงไม่ออก
vivo เอส วัน Pro นะคะ ของลูกค้านะคะ หน้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ
แล้วอันนี้ซ่อมได้แล้วกูจะเอาไปไหนไว้อีกเดือนแล้วกูซื้อซื้อมาสองเดือน
นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
กูรำคาญอ่ะชอบทำพังอ่ะ
อันนี้ด้านล่างนะคะ
ก็บอกแม่อยู่ว่า
แล้วก็ด้านข้างนะคะ
เนี่ยโยให้รักมันซื้อเครื่องใหม่ไปเลย
ของพ่อ
จะได้ใช้ได้หลายวัน
แล้วก็ด้านบนนะคะ
รักก็จะซื้ออยู่แหละรักก็จะซื้ออยู่แล้ว
แม่บอกซ่อมซ่อมซ่อมไปเลยแม่บอก
อันนี้ค่อนข้างจะโอเคเลย
เนี่ย
แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
แกะ
อะไร
แกะอีกเดือนดีไหม
นี่นะคะ
มาให้พี่แปะแกะให้เลย
ก็แล้วแต่ ถ้าจะเอามาให้แปะก็เอาไปแกะเลย
แล้วก็เช็คทัชสกรีนนะคะ
ต้องเปิด รอเลย
นี่นะคะ ทัชสกรีนไปทั่วหน้าจอเลย จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
แล้วฟิวไหน
ยี่สิบสาม
สาม
รอห้าออก ไปซื้อ
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ
โอ้ยแม่ ของ
ที่สีจอ
ไม่มี Google
รอ
สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีดีพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ
นี่พี่ยังอยากซื้อนี่มาเลยเมทแพด
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
จะเอามาใช้พวก
มาถังขยะมาพี่แบ๊ก
Word Excel
ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ
มันใช้เหมือน
แล้วก็ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
กูว่านะแกะตัวที่แพงที่สุดก่อน
จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอเทียม
ต่างคนละรอบราคาก็เท่ากัน
สแกนนิ้วไม่ได้นะคะ
มือดี
นี่นะคะ
ก็เชื่อมเชื่อมแล้วนะแต่ทำไมมันไม่ดำอ่ะ เปิดแล้ว
นี่นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
เจ ห้าโปร
เออเจห้าโปร
ขอบคุณค่ะ
อืมก็เชื่อมแล้ว